อ่ะโอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมมาอยู่ใน TFT 11กันอีกแล้วครับ ในคลิปนี้ก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับ Augment เชนตีไก่นะครับผมเคยทำไว้รอบหนึ่งแล้วนะ รอบนั้นของไม่ค่อยจะ BS เท่าไหร่นะครับ แต่มาดูรอบนี้กันว่ามันของ BS แล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับ แต่ก็น่าจะเห็นจากตอนต้นคลิปนี้แล้วนะว่าผม <laughs> win streak 16อะแล้วจบเกมผมเหลือเลือดอยู่ 88 นะครับมันโคตร OP จัดเลยเว้ย เดี๋ยวจะมีวิธีการเล่นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม เปิดไปที่เลือก augment ชิ้นแรกนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีนะครับ ตอนนั้นแอบลังเลอยู่ว่าเป็น Wandering Trainer แบบได้ตา 2 อันดีไหมนะครับ เพราะว่ามันจะรู้เลยว่าเราจะไปเล่นอะไรได้นะแต่ก็ลองเรียนอื่นดูก่อนแล้วออกเป็น <laughs> Ethereal Blade นะครับ ใครเห็นไม่หยิบนี่ก็แปลกแล้วนะ แล้วมีคุณมีธนูอยู่ใน bench ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะ ผมก็น่าจะหยิบนะครับ ลองเรียนอื่นดูก่อน เป็น Trickshot Trickshot ก็น่าสนใจนะ แต่บอกเลยว่า Ethereal Blade เชนน่าสนใจกว่า แล้วแม่งออกใน shop ผมมา2ตัวไอ้เหี้ย แม่ง2ดาวตั้งแต่ stage 2-1อะโคตรบ้าแล้วเกมนี้ โอเค ก็ตั้งบอร์ดไปก่อนนะครับ เป็นเบฮิมอสนะ แล้วก็หาตัว 2 ดาวไปลงนะครับ save เลือดต้นเกมนั่นเอง แล้วเราก็ไป roll เวล6นะสำหรับเชนนะครับ ก็แพ้ไปนะครับต้นเกมยังไม่มีกุนซูยังไม่มีของไอเชนก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ มีแค่ธนูอันเดียวนะ มันยังแบกไม่ไหวนะครับ อันนี้เป็น Encounter นะคลาสสิกจะเลื่อน augment มาให้เราได้เลือกเลยนะครับ โอเค แล้วได้แพนดอร่านี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ เราจะทำของ BAS ให้เชนได้ทำของ BAS ให้ตัวอื่นได้แบบเวอร์ๆเลยนั่นเอง เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ perfect เลยนะครับ อันนี้ผมก็รอทำกุนซูนะ ที่ผมคิดไว้ลองเล่นมาหลายตาแล้วนะสำหรับเชนนะครับ ผมชอบเป็น2กุนซูแล้วก็ Bloodthirst นะครับ BAS สุดแล้วนะ ผมลองมาหลายเกมแล้ว ลองไปใส่อย่างอื่นก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ มันต้องมีตีเร็วแล้วก็ต้องมีดูดเลือดอ่ะ2กุนซูน่าจะตอบโจทย์สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีเป็นกุนซูแสงนี่บอกเลยว่ากุนซูเดียวพอนะ กุนซูแสงแล้วก็ Bloodthirst อีกชิ้นหนึ่งเป็น GS ก็ได้นะครับ โคตรปีศาจนะครับสำหรับเชนเราอะนะ ก็มีแพ้ไปบ้านหนึ่งนะครับ หลังจากได้กุนซูมาและบอกเลยว่านั่นคือการแพ้ครั้งสุดท้ายของผมในเกมนี้นะครับ <laughs> บอกเลย หลังจากนี้แหละเจอผมแน่นะครับโอเค ก็ตอนนี้ตี creep มาได้ของมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่เพราะเรามีแพนดอร่านะ แล้วในรอบ stage 2ผมก็ได้เชนเพิ่มมาอีก 2 ตัวนะครับ ระหว่างทางนะอันนี้ผมไม่ได้ roll นะครับ มันขึ้นมาเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้แม่งเชนเลือกผมนั่นเองนะครับ <laughs> โคตรจะดีนะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะ หลังจากนี้ก็เล่นบอร์ดนี้ไปยาวๆเลยครับ พยายามตั้งบอร์ดให้เป็น6 Behemoth ให้ได้นะ จะเก่งที่สุดนะครับ โอเคก็เล่นบอร์ดนี้ไปก่อนให้เชนแบกไปยาวๆเลย เป็นไงบอกแล้วนะครับถ้าเกิดเชนมีดูดเลือดสักชิ้นหนึ่งอ่ะบอกเลยว่ามันไม่แพ้ใครแน่นอนนะมันเก็บหมดบอร์ดได้สบายๆเลยนะครับอันนี้ผมก็ขึ้นเวล6เรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเติมเป็น Bruiser ไปตัวหนึ่งแล้วก็ได้เป็น2กุนซูกันเบสกุนเบสอะไรล่ะ2กุนซูบัตเติร์ดเรียบร้อยแล้วครับของเชนเรานะครับค่อนข้างจะ BS จะจัดเลยหลังจากนี้ก็ roll ครับผมขาดเชนอีกแค่ไม่กี่ตัวเองขาดอีกแค่ สามตัวเองใช่ครับชิวๆ slow roll ไปเรื่อยๆนะแล้วเกมนี้ดีอย่างนะครับไม่มีใครเล่น Ghostly เลยนะในห้องนี้เชนอาจจะแพ้อย่างเดียวเลยก็คือแม่งมีคนเล่น Ghostly นี่แหละครับซื้อเชนไปแล้วเราก็จะ roll ไม่ฮิตนั่นแหละครับคือการที่เราจะเล่นเชนแพ้ได้นะ มาในช่วงเลือกของนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยมากนะครับเพราะเรามีแพนดอร่านะที่เล็งๆไว้ก็น่าจะเป็นเทสมั้งครับเพราะว่าจะเอาเทสไปเติมบอร์ดนั่นเองนะ ก็ไม่รู้จะหยิบอะไรได้นะครับซึ่งเทสถือธนูนี่ก็โอเค ยากนะครับกว่าจะได้นะ หยิบอะไรดีน่าจะเป็นของตัวละครที่แพงที่สุดนะถ้าเกิดจะหยิบแล้วซึ่งไม่เหลืออะไรเราเลย <laughs> เหลือยูริกอยู่ตัวหนึ่งโอเคไม่แย่นะครับยูริกเป็น Behemoth เหมือนกันไอ้บอร์ดคนนี้นี่ไม่แพ้ใครเหมือนเดิมเอ้ยเหมือนกันนะเนี่ยไอ้บอร์ดที่หนึ่งนะครับ เป็น Trickshot นะบุยเซอร์โอเคก็ roll ต่อครับ roll หาเชน3ดาวให้ได้เลยเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งบอร์ดไปนะครับ ตอนนี้ได้เป็น4 Behemoth เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ roll ครับ roll ซื้อยอริกมาด้วย ถ้าเกิดได้ยอริก3ดาวด้วยก็จะดีนะครับ เป็นแทงหลักของเราเลยก็ได้นะสำหรับยอริกนะครับ แล้วก็ roll ครับ roll ต่อโอเคได้เชนมาแล้วนะ2ดาว2ตัวเรียบร้อยแล้วขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นสำหรับเชนเราน่าจะ roll ดาวเลยหรือเปล่าว่าอยากจะฮิตเลยไหมโอเค น่าจะได้แค่นี้ก่อนนะครับ ได้เป็นเทส2ดาวมาด้วยบอร์ดเราก็จะแข็งขึ้นนั่นเองนะ roll อีกนิดนึงโอเคได้มาแค่นี้นะครับ <laughs> มีแอบ roll นะแอบ roll ทีเพิ่อีกทีนึงไปเจอแล้วโอเคได้แค่นี้แล้วครับทำ econ 30เป็น Encounter อีกแล้วนะครับดาเลียสนะดาเลียสจะให้เลือกระหว่าง 20 EXP หรือว่า roll ใหม่ 10 ครั้งนะ อันนี้ผมก็น่าจะเลือก roll 10 ครั้งอยู่แล้วนะครับ คุ้มๆเลย โอเคได้เชนเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ ขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเชนเรา เจอไหม roll ครับ อันนี้น่าจะ roll ดาวเลยนะ เพราะว่าผมจะต้องฮิตละ ต้องฮิตละ โอเค เจอไหมอีกตัวเดียวเพื่อนออกหน่อย โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้มอร์กาน่าแถมมาด้วย เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ perfect จัดเลย สวยครับ เชน3ดาวเรียบร้อย แล้วก็ ลงเป็นไอ้มอไฟไปนะ แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราเติมเป็นโกสลี่น่าจะดีกว่า เป็น เบฮีมอส5นั่นเองนะครับ ตอนนี้ แล้วแท้งผมก็น่าจะใช้เป็นเชสไปหรือไม่ก็ยอเล็กนะครับ ไม่ได้ซีเรียสมากนะ แท้งตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ผมส่วนตัวผมว่ายอริก3ดาวน่าจะเก่งกว่านะครับ ถ้าเกิดถ้า roll เจอนะ โอ้เราได้เป็นออนมาด้วยของฟรีนะครับ แบบนี้สวยเลย หลังจากนี้รอบตี creep ผมก็อยากได้ของเป็นของแท้งให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะว่า เราจะให้แท้งเรามี ยืนได้นานมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะ slam เป็นวอร์มอกได้นะผมน่าจะ slam วอร์มอกไปหรือเปล่าแล้วน่าจะขึ้น7เลยหรือเปล่าครับเพราะจะลงเป็นโกสลี่ไปด้วยนะ โอเค วันนี้ผมเอาเป็นยอริกแท้งหลักนะครับ แต่เกมนี้ผมทำยอริก3ดาวไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมต้องอัพเวลไปเวล9เลยนะ ไป cap board เวล9นะครับ อันนี้ก็เลยได้ยอริกแค่2ดาวไว้เล่นแค่นั้นพอนะครับ ถ้าเกิดไม่3ดาวผมว่าเอาเป็นเชดแท้งก็ไม่แย่นะครับ เชดน่าจะเก่งกว่านิดหนึ่งนะ เพราะมันเป็นตัวคอร์ส3นั่นเองนะครับ มาถึงเรื่อง augment ชิ้นสุดท้ายนะครับ น่าจะต้องเป็น combat อยู่แล้วนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้ต้องการ econ แล้วเราต้องการ combat ไว้สู้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอันซ้ายนะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ได้ combat มาหนึ่งอัน แล้วก็น่าจะขึ้น 7 เลยนะ แล้วก็ลงเป็นมอร์กาน่าไปครับ ได้เป็น Ghostly นั่นเอง มันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็คือแบบชนะยาวๆไปเรื่อยๆเลยครับ ดูจาก win streak ผมก็ได้นะ ตอนนี้ 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไปจบนู่นแล้วครับ บอร์ดเวล9หาลิงมาช่วยเติมนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวแถวหน้าเรามีดูดเลือดขึ้นมานิดหนึ่งนะ จะทำให้ตัวแถวหน้าเรายืนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเชนก็จะได้ตีเร็วๆทำ damage ได้รัวๆนั่นเอง ก็ยาวๆเลยครับ หลังจากนี้ไม่ได้มีอะไรแล้ว ผมก็ชิวๆแล้วอะคือ เป็นแชมป์แล้วว่าง่ายๆอะครับเกมเนี้ย <laughs> ไม่ได้ไม่เกินจริงนะครับ พูดจริงๆเลยอันเนี้ย เป็นไงครับเห็นไหม win streak 11 เรียบร้อยครับ ไม่แพ้ใครเลยเว้ย <laughs> โคตรบ้านะครับ ไม่ได้ roll ไม่ได้อะไรนะ ผมก็เก็บตังค์ขึ้นเวล9ชิวๆแล้ว item นี้ผมก็อยากได้เป็นมอริโลให้มอร์กาน่าไว้ตัด heal สักหน่อยนะครับ เพราะ damage มันค่อนข้างจะเป็น AOE นั่นเองมอร์กาน่าน่าจะถือคุ้มสุดนะครับสำหรับตัด heal นะ ของแท้งผมก็ค่อนข้างครบแล้วนะครับ แล้วก็รอของทำของให้ลิงนะครับ ลิงจะเป็น carry ตัวที่ 2 ของเรานะ แล้วคิดดูเชนตัวเดียวแม่งแบกเรามาได้ถึงขนาดนี้ stage 5ไม่แพ้ใครเลยแม่งบ้าจริงปะล่ะ ใครลองเอาไปเล่นแล้วลอง confirm ผมได้นะครับที่คอมเมนต์นะ มันบ้าจริงเว้ยสำหรับเชนตีไกลแล้วบอกเลยว่าไม่แพ้ใครแล้วครับ หลังจากนี้ยาวๆเลยชิวๆ ก็เรียบร้อยแล้วครับยังไม่แพ้ใครเลยนะตอนนี้กู win streak มาไม่รู้10เท่าไหร่แล้วนะอันนี้ก็เป็นencounter ของเคสลินนะครับเคสลินจะให้เรา roll ฟรีได้นั่นเองผมก็น่าจะขึ้น9เลยนะแล้วก็ roll หาลิง2ดาวนะครับโอเคเราใช้เป็นอูเดียด้วยนะครับเอาอูเดียแทนน่าจะแทนเป็น มอไฟเอ้ยไม่ใช่โชแกตนะครับ แล้วก็ ตัว carry ตัวที่2ของเราก็คือลิงตัวที่3ก็คืออูเดียนั่นเองนะครับ โอเค roll ครับหาลิง2ดาวนะทำของนะครับ ยังไงเจอไหม นี่อ่าน item อ่าน skill ของออนหน่อยว่ามันเสก item แบบไหนดีกว่าโอเคก็เป็น ออนแทงดีกว่านะครับเพราะว่าออนมันเสก item ได้นั่นเองผมพูดอะไรของผมวะงงไหม <laughs> มีงงนะบางทีผมก็พูดงงๆนะครับต้องขออภัยด้วยโอเคแล้วก็ roll ต่อครับหาลิง2ดาวให้ได้นะแต่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับหลังจากเนี้ยมันคือ win streak ยาวๆแล้วว่าเชนแม่งโกงเกินนะครับ ก็คือง่ายๆแล้วครับหลังจากนี้ลุกไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็ได้ที่1แล้วนะเว้ย <laughs> โอเคแล้วอูเดียผม2ดาวแล้วด้วยไงแล้วลิงผมก็2ดาวแล้วอะคือแคปบอร์ดจะจัดแล้วนะอันนี้ผมเติมมาเป็นเซตโตะตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้เป็นอัมบาวนะมันจะได้แบบมี damage เพิ่มมานิดนึงไม่ใช่ damage เป็นเกาะนะครับ sorry นะครับพูดผิดโอเคอันนี้ก็เริ่มมาเป็นกันเบสนะเอาให้ลิงเรามีดูดเลือดนิดนึงนะเพราะว่าเราจะให้ลิงเป็นตัว carry นั่นเองลิงมันต้องมีดูดเลือดนะครับเพราะมันเป็น fighter นะโอเคก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับหลังจากนี้ก็คือโฮลิงไว้ยับยับเลยกีฟไอ้พวกที่เล่นบ้านไอ้นี่นะครับบอร์ดเลเจนด์นะ <laughs> พอโดนเรากีฟไปแล้วครับก็ลุกไปเข้าน้ำเลยครับหลังจากนี้กลับมาก็คือที่1แล้วอะแค่นั้นแหละชิวๆ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหลือเป็นคนสุดท้ายแล้ว <laughs> เลือด 88 win streak 18 ถ้าเกิดชนะ fight นี้ก็คือ win streak 19อ่ะ ซึ่งเขาไม่น่าสู้ผมแล้วนะเขาน่าจะยอมนะครับ อันนี้ผมมาทักทายเขานิดนึง เพราะว่าคิดว่าเขาไม่น่าสู้แล้วแหละ เพราะว่าบอร์ดเขาก็แพ้ผมแบบชัดเจนนะครับ เอาเป3ดาวก็ไม่ช่วยนะ <laughs> เชนแม่ง OP เกินนะเด็กแม่งยิง true damage แรงจริงเว้ยทำ damage ได้มากสุดคือ 30,000อ่ะ ผมเล่นเชนอ่ะแม่งบ้าจะจัดเลย true damage แม่งล่อไป 20,000เลยเว้ยปีศาจจริงๆ อันนี้เขาน่าจะไปละนี่ผมเขาน่าจะไอ้นี่แหละ ผมจำได้นะครับเขาน่าจะยอมไปแล้วนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับแม่งเชนแม่งโกงจริงเห็นไหมอันนี้เขายอมไปแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่าลุกไปเข้าห้องน้ำกลับมาก็ที่หนึ่งแล้วครับยังไงชิวๆถ้าเกิด เชนฮิตอะแค่นั้นแหละครับ จบใครเจอ augment นี้บอกเลยว่าควรหยิบนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ